นะครับ พอได้ไหมให้เป็นวิวเหมือนผมเป็นคนนวดตัวเองกดไล่ไปนะครับจุดไหนที่มันเกร็งเป็นก้อนนะครับเราสามารถตามลายที่เรากดนวดไปตอนแรกเนาะ ทางด้านนอกก่อนนะครับเคยมีอาการปวดข้อศอกที่บริเวณด้านนอกแบบนี้ไหมครับเวลาบิดผ้าหรือเวลาเกร็งข้อมือนะมันจะมีอาการปวดร้าวลงไปที่บริเวณข้อมือเลยนะครับจากศอกเลยนะบางครั้งเนี่ยมีอาการบวมที่บริเวณด้านนอกด้วยเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการนวดแก้อาการปวดที่บริเวณนี้กันครับก่อนอื่นเช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมแล้วใครมีอาการปวดที่บริเวณนี้นะกด1ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีครีมนวดนะครับครีมนวดก็ตัวนี้จะเป็นครีมของร้านบุญทวีนะครับเป็นครีมสมุนไพรที่ทำจากไพลนะครับมาจากไพลไม่มีรอเรือไพลมีคุณสมบัติคือลดการอักเสบลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับ ใช้ พวกสมุนไพรด้วยก็ดีนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ชอบเป็นแบบบาล์มเลยก็ได้นะครับ ทาไปก่อนเลยเนาะทาแบบนี้นะครับ ที่กล้ามเนื้อนะจุดที่เราจะนวดเนี่ยคือจุดของกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านนี้ใต้นี้ลงมานี่นะครับใต้นี้ลงมานี่เนาะ เราจะไม่ไปพยายามไม่ไปยุ่งกับตรงบริเวณเอ็นหรือจุดเกาะนะครับจุดเกาะตรงนี้มันเกิดจากการ ฉีกขาดของจุดเกาะเลยบางคนเนี่ยตรงนี้อาจจะขาดเยอะหรืออักเสบมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการบวมเกิดขึ้นนะครับการขาดการอักเสบเนี่ยมันมาจากการที่ เกิดจากการใช้งานนั่นแหละครับเราใช้ข้อมือเยอะเราใช้ข้อศอกเยอะพวกนี้ก็จะมีการฉีกเกิดขึ้นได้นะครับ ที่มันปวดร้าวไปที่ข้อศอกด้วยเนี่ยมันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณ ข้อศอกเนี่ยมันจะยาวไปถึงตรงข้อมือเลยครับมันเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมีบางส่วนที่มันข้ามมา ที่บริเวณต้นด้วยนะครับทีนี้มาดูวิธีการนวดเนาะ ทาไปแล้วนะครับเราก็จะกดนวดที่บริเวณนี้นะครับแบบนี้ นะกดลงไปเลยใช้นิ้วโป้งนะครับ นี่คือสาธิตแบบนวดให้ดูเนาะผมจะทำให้ดูนะทำยังไงทำแบบนี้นะครับ แล้วก็นวดลงไปแบบนี้ แบบนี้ นะครับ พอได้ไหมให้เป็นวิวเหมือนผมเป็นคนนวดตัวเองอะนะเห็นไหม อ่ะ กลับมาดูใหม่ดูยากใช่ไหม ต้องมาจาก eye view ใช่ไหมพอได้ไหมเห็นชัดอยู่เนาะประมาณนี้นะครับ10 ครั้งก็พอนะครับ10 ครั้งถ้าใครนิ้วเล็กหน่อยก็อาจจะต้องเพิ่ม ด้านนอกคือประมาณเส้นนี้นะครับด้วยเดี๋ยวไฟไม่พอ ขออีกที อ่ะดูนะครับ เพิ่มด้านนอกนะฮะบิดอย่างนี้ ได้ไหม แบบนี้ดูออกนะครับ ประมาณสัก10 รอบต่อเส้นนะ10 รอบต่อเส้น โอเค เส้นที่2ก็ถัดเข้ามานะฮะใกล้ๆข้อศอกนิดนึงกดลงไปลูดลงไป แบบนี้นะครับ10 ครั้งเหมือนกัน มีไหมมีใครมีอาการนี้อยู่ไหมครับ ลองดูนะเมื่อกี้ถามไปในเพจก็คนเป็นเยอะเลยนะบอกว่าบิดผ้าแล้วมีอาการปวดนี่แหละอาการอักเสบของข้อศอกด้านนอกนะครับภาษาอังกฤษเราเรียก tennis elbow นะ มาจากการใช้งานที่บริเวณข้อศอกไปตีโน่นตีนี่เยอะ
ทำกับข้าวอาหารตามสั่ง
ใช่ทำกับข้าวพวกนี้ใช้ตะหลิวถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นแม่ครัวเนาะ หรือบางคนเล่นสมาร์ทโฟนเล่นคีย์บอร์ดเยอะพวกนี้ก็จะใช้แบบนี้ก็ปวดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปออกกำลังกายรุนแรงหักโหมเกินไปมีเอ็นฉีกได้นะครับ ข้างบนบ้าง นะครับข้างบน ก็จะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการงอศอกแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับก็แถวนี้ กดร่วมด้วยก็จะดีนะครับ ใช้นิ้วโป้ง เนาะ เดี๋ยวถ้าใครที่แบบไม่ค่อยถนัดก็เดี๋ยวใช้เป็น ตัวไม้นวดก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้ ลองเช็คด้วยว่าเรามีอาการปวดตอนที่งอศอกไหมลองเช็คงอศอกแบบนี้งอเข้าสุดนี้เจ็บไหมถ้าไม่เจ็บเนี่ยถือว่ามีอนาคตแล้วแต่ถ้าเจ็บเนี่ยแสดงว่าอาการเริ่มหนักแล้วนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องนวดบ่อยขึ้นเช่นอาทิตย์หนึ่งอาจจะทำสักประมาณ 3-4 รอบนะครับ แล้วก็ต้องทำที่บริเวณจุดเกาะพวกนี้ด้วยนะทีนี้มาดูที่จุดเกาะกันผมจะเน้นเลยนะตรงนี้จุดเกาะเราใช้การดันออกไปใช้นิ้วโป้งดันไปในลักษณะนี้นะครับ ถ้าไม่มีการ ติดของข้อหรือว่าเวลางอศอกไม่เจ็บอะนะก็แค่ดันแค่นี้ก็พอนะครับดันนี้ กดค้างแค่นี้ก็พอละไพลเริ่มออกร้อนแล้วครับตอนนี้ อุ่นๆรู้สึกสบายนะครับ แบบนี้นะครับกดไล่ไปนะครับจุดไหนที่มันเกร็งเป็นก้อนนะครับเราสามารถกดคลึง แบบนี้ก็ได้กดคลึงให้คลายอย่างนี้ก็ได้ นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ถ้ามันมีการติดของข้อนะให้เรากดค้างแบบนี้แล้วลองงอศอกเข้า ด้วย เหยียดออกให้สุด แบบนี้นะครับ10 ครั้ง เนาะ10 ครั้ง เป็น1เซตทำสัก 2-3 เซตเนาะแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่ง นะลองดูนะเอาไปใช้ดูนะแบบนี้แหละครับแล้วก็ทำต่อถ้าใครที่อาการเยอะหน่อยจะต้องทำบ่อยหน่อยนะอาทิตย์หนึ่งอาจจะทำทุกวันก็ได้ถ้าไม่เจ็บนะถ้ามันไม่ระบมอ่ะนะแต่ถ้ามันระบมก็พักวันเว้นวันก็ได้ครับแต่ถ้าใครอาการน้อยหน่อยก็อาทิตย์ละรอบ2รอบอย่างนี้ก็ยังดีนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเขาด้วยนะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนใครที่แบบไม่อยากใช้นิ้วโป้งก็เป็นไม้นวดแทน แบบนี้ วางมือขอวางบนหมอนดีกว่า วางแบบนี้นะครับวางบนหมอนจะรีแลกซ์กว่า ก็นวดได้เลยนะครับ ง่ายเลยแบบนี้ ตามลายที่เรากดนวดไปตอนแรกเนาะ ทางด้านนอกก่อนนะครับทางด้านในนะครับ แล้วก็ในเข้ามาในด้านลึกๆเลยนะครับมีประมาณสัก3เส้นแล้วแต่นะใครแขนเล็กอาจจะมีแค่2เส้นก็พอ เนาะอันนี้แขนใหญ่หน่อยแล้วก็ขึ้นมาข้างบนด้วยแถวๆนี้ ได้ด้วย10 ครั้งนะครับออกแรงกดลงไปด้วยเนาะก็จะทำให้ตึงมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันเป็นไม้แล้วก็เป็นลูกๆด้วย โอเคประมาณนี้ใครสนใจก็ร้าน ไม้นวดเท้าบุญทวีใครสนใจเดี๋ยวทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับประมาณนี้ฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่าใน ไลน์ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับจะมีทีมแอดมินคอยตอบนะครับส่วนใครที่อยากมันเป็นเรื้อรังไม่หายทำกายภาพบำบัดก็ช่วยได้นะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ครับ 085-369-9977 ครับ ใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาแบบนิ่มๆแบบเมื่อกี้ก็คนไข้ถามมาบิดผ้าแล้วมันเจ็บเลยเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะเคสนี้ใครที่อยากให้เราสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube Channel นะอยากได้สักล้านซับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.